กาบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับกับผมสอแสแบงแห่งคนรักเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทกับเหรียญสิบบาทขององ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาปุณิยพลดุลจดีในรัชการที่เก้าของเราเนี่ยครับท่านสำหรับสองเหรียญสองปศนี้เอ้ยสำหรับสองเหรียญนี้เป็นปีพศเดียวกันนะครับท่านปีพศเดียวกันนะครับแต่คนละรุ่นแค่นั้นเองคือ รุ่นห้าบาทกับเหรียญสิบาทครับท่านรับรู้รับว่าเหรียญนี้เหรียญห้าบาทจะเป็นปีพศเลยนะครับท่านติดอยู่หนึ่งในสิบประดับที่หายากเลยไหมครับสั้งแต่สองเหรียญนี้นะครับท่านลักษณะของเหรียญนะครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านซูเปอร์นิกเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีนี่ครับผสมทองแดงนะครับเนี่ยคซูเปอร์นิกเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยดูนี่ครับเีทองแดงเงินสัดเจนเลยนะครับโดยเฉพาะขอบเฟืองนี่โอ้โหสุดยอดมากครับตั้งแต่เหรียญนี้ คมชัดเจาะมากครับนี่ครับดันดันหน้าครับเร้มาดูอย่างนี้ครับงเห็นชัดเจนครับดูใกล้ไปดีกว่าเห็นชัดเจนเลยครับตัวังสือเห็นชัดเจนมากครับภูมิพลอดุลเดียดส่วนด้านหลังก่อรัชกาลทีเก้าครับท่านแล้วบนรูปโองท่านดูดีครับเห็นรอยนุนขึ้นมาชัดเจนครับก็มีระยบุบระบบิปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านมาใช่เลยครับท่านสําหรับเหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับองคมชัดเจาะทีเดียวครับท่านเห็นชัดเจนมากเลยครับแต่เสียอย่างเดียวยังไม่ได้ทำการล้างยังว่ายเลาน งานไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีงานทําครับมาดูขอบเฟืองที่กว่าครับเหรียญนี้ครับดูใกล้ไปเลยครับนี่ครับโอ้โหสุดยอดครับเหรียญนี้ครับจะมีลยบุบลยบี้ไหมดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆจนครบรอบนี่นะครับเราถึงจะเห็นว่าลยบุบละยบี้อยู่ตรงไหนครับสําหรับเหรียญนี้ครับมีไหมตอนที่ผมดูเดี๋ยวไม่มีเลยครับท่านไม่มีเลยครับท่านขอบเฟืองสุดยอดครับผมชักเจ๋ามากครับ การสึกล้อมีครับแต่นิดๆหน่อยๆครับไม่ถึงกับมากมายอะไรเลยนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับสุดยอดจริงครับหายากมากที่เจอแบบนี้ได้นะครับนี่ครับอืมาดูด้านหลังครับเป็นปีพศเลยนะครับท่านประเทศไทยพศ2อ3 7ันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับท่านสองห้าสามเจ็ดนี้ไม่ได้ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากนะครับส่วนตุกังคือวัดเบญจมาศวิพิตรศิวะราครับตามลงมานี่คือกระเบื้องครับท่านกระเบื้องแล้วก็ปลังสุดก็ห้าบาทไทยห้าบาทอัลบินนะครับดูตรงนี้ครับ หัวบอยไม้ไม่มีรอยฉีดนะครับนี่รุ่นั้ตั้งแต่หาได้ขาดตรงนี้ครับที่ปาปกาจีเราขึ้นมาหัวบนใบไม้บอยไม้เนี่ยไม่มีรอยฉีดนะครับนี่ครับราคาดีมากครับนนักสะสมต้องการแบบนี้มากเลยนะครับท่านเพราะทุกวันนี้หาเจอยากมากนะครับท่านเรามาดูขบ้าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสิบเ็ดเหรียญห้าบาทนี่จํานวนการผลิตอยู่ที่เท่าไรครับสองห้าสามเ็ดเนี่ยจํานวนการผลิตอยู่ความกว้างของเหรียญยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนักเจ็ดจุดห้ากรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตก ok <pl ains> ็อยู่ทนึ่งร้อยู่ทิบสามล้านสี่แสนสี่หมืเหรียญนะครับท่าน123่งร้อยล้านสี่แสนเหรียญนะครับท่านในดับจุยูนะครับอยู่ที่เหรียญละ50บาทเท่านั้นเองครับท่านมาดูเหรียญที่2ครับนี่คือเหรียญ10บาทนะครับท่านปีพศเดียวกันได้นะครับท่านแต่เราไม่รู้ครับว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่และย n c ซขอให้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับนี่ครับสำหรับเหรียญ10บาทเดือนนี้ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับอยู่เปอร์นิิเคลอยู่ด้านนิกสวนเก สีทองล้วนครับสวยงามมากนะครับเ่ยแบบนี้ครับหาเจอยากมากที่เจอได้นะครับแบบนี้คมชัดเจาะมากครับท่านภูมิพลอรดุนกระดิดอยู่เบื้องหน้าพงท่านสวนด้านหลังกว่ารัชกาลที่เก้าครับท่านดาวประหลกพงท่านดูครับโอ้โหสวยงามมากนะครับท่านมาดูขอบเฟืองเดียวกว่าครับเลนนี้ครับดูใกล้ไปเลยครับขอบเฟืองเลนดีครับโอ้โหครับสุดยอดครับคมชัดเจามากครับท่านขอบเฟืองสลับเรียบนะครับขอบเฟืองสลับเรียบเียนนี้ก็มีระบุ์ลรยบีอยู่นะครับเห็นอยู่กับปลายแบบกาจีนี่นะครับท่าน ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับเลยบุกเลยบี้มันก็ต้องมีปกติธรรมดาแะละเพราะเลียนแบบนี้ผ่านการใช้มาอย่างจ็บเยื่อตีนะครับท่านนี่ครับมาดูด้านหลังดีกว่าครับเพราะเป็นปีพศอะไรนะครับก็ปีพสสองห้าสามเกตนะครับประเทศไทยพอจรวพันห้าร้อยเอ้ยสามสิบเ็ตครับท่านสองห้าสามเ็ดนะครับท่านมันอิบอยู่ในอันดับที่หายายนะครับเนี่ยสําหรับปีพสนี้ ส่วนตรงกลางคือวัดอรุนราชเวลาลามแต่ลงมานี้คือแม่นาเจักรพรรดี๋ยวล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาลลบิกนะครับเรามารู้ครับว่าเหรียญสิบบาทปีสองห้าสามเจ็ดนี้จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับสองห้าสามเจ็ดจำนวนการผลิตก็อยู่ที่โอ้คู่มืออยู่ไกลเกินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดเหรียญนะครับท่านโอ้โหครับ 150้อยล้านห้า8สนเหรเหรียญนะครับท่านในอดับยูนซีนเขาอยู่ที่เหรียญละ100บาทครับท่านหนึบาทนะครับนึ่งสำหรับเดืียนี้ครับท่านสุเหรยียนที่ผ่านกันใช้นี่จะรับตงอยู่ที่สิบาทถึง20บาทเท่านั้นเองนะครับ